พร้อมนะครับไปได้เลย
พร้อมครับเริ่มครับ
พร้อมครับถามเลยครับ
ถามเลยเป็นยังไงครับวันนี้ครับ
พิธีครั้งใหญ่
ท่านอาจารย์ครับเป็นยังไงครับวันนี้ครับ
วันนี้วันที่ 12 เดือนธันวาก็คือ 12 เดือน 12 แล้วก็ปี 66 รวมกันได้ 12 อีกก็ถือว่าเป็นเลขมังกรนะ12 ก็ เท่ากับเป็นเลของค์พญานาคเลย ก็เป็นวันที่อาจารย์ได้สร้างพระอุโบสถโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาส่งมอบให้กับคณะกรรมการวัดนะพี่น้องที่มีความศรัทธาในองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะบุญสำเร็จแล้วครับ
เรียกว่าเป็นการชวนลูกศิษย์คนบันเทิงมาร่วมพิธีเยอะเลยนะคะอาจารย์
ใช่ใช่แล้วลูกศิษย์ลูกหายังมาไม่ครบเลย <laughs> เพราะช่วงใกล้ปีใหม่ก็ติดงานกันเยอะ ครับ
วันนี้เห็นแบบว่าทุกคนมาร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะกับความ
ครับปลื้มใจปลื้มใจดีใจกับทุกคน แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับ
ทำถึงด้านอาเป็ดบ้างค่ะวันนี้ได้มาร่วมพิธีในวันนี้ค่ะ
ก็ อาจารย์บอกไว้นานแล้วแล้วก็ตั้งใจมานานก็เคยมากราบที่นี่บ่อยๆนะครับแล้ววันนี้ได้สมความประสงค์แล้วได้โบสถ์ได้สำเร็จตอนที่ผมไปปักยอดฉัตรเนี่ยความรู้สึกของผมว่าผมขนลุกทั้งตัวเลยนะครับอยู่บนยอดข้างบนสูงสุดวันนี้เราได้ทำอะไรที่สุดยอด ก็เผื่อแผ่อนุโมทนาบุญไปให้กัลยาณมิตรทุก ๆ ท่านเลยนะครับได้ร่วมบุญกับอาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์ไพโรจน์ที่ไม่ได้มาก็ขอให้รับบุญเท่า ๆกันนะครับผม
ทางด้านพี่สมรักนะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมบุญ
ครับก็จริงๆแล้ว 3 ปีที่แล้วตั้งแต่ตรงนี้เป็นป่าอยู่นะครับ ก็มาดูที่กับอาจารย์แล้วครับ แล้วก็มาทำ พิธีฝังเสาเอกเนาะ
วางศิลาฤกษ์
ศิลาฤกษ์เสาเอกไว้ ก็มาเห็นแล้วก็ มีความดีใจนะที่ประสบความสำเร็จแล้วก็อย่างน้อยก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีโอกาสมาทำตรงนี้ก็ทำให้สบายใจขึ้น
ครับ
เรียกว่าวันนี้สบายใจเลยใช่ไหมคะที่ได้มาทำบุญที่สมรักษา
คือมีโปรแกรมของอาจารย์อยู่แล้วนะครับ
เหมือนอยากถามอะไร พูดเหมือนอยากถามอะไรไม่รู้
ได้บุญ
ทำบุญเนี่ย มีปัญหา ถ้ามีปัญหาอะไรนี่คนเราต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนต้องให้กำลังใจตัวเองเพื่อจะได้สู้ต่อไปได้ครับ
แล้วเราให้กำลังใจตัวเองยังไง
นี่จากการทำบุญเนี่ย
เป็นไง นะ
เดี๋ยวบ้างค่ะ
เดี๋ยวครับ
โอ้ผมดีใจมากครับมากับอาจารย์ อาจารย์ได้เนี่ยช่วยกันจรรโลงศาสนา เอางี้ดีกว่านี่ผมทั้งแขนนะไพโรจน์ทั้งแขนครับ เป็นไง
โอ้นี่
ไพโรจน์ทั้งแขนเห็นไหมล่ะ
มีส่วนไหนอยากจะใส่ไหมคะอาเด๋อ
ฮะ
อยากจะเพิ่มตรงไหนไหมคะ
อาจารย์ไม่สักให้ครับ
จะสักหน้าผากก็ติดไฟครับ
ไม่ติดแล้วเข็มไม่ติดแล้วครับ มันย่นแล้วครับ ขอบคุณอาจารย์มากเลยวันนี้
ครับที่หยดเมื่อที่หยด
ที่หยด
แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คหน่อยพี่แจ็คหน่อยแจ็คหน่อย
ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็เป็นงานบุญที่ดีนะครับเพราะว่าการที่ยกยอดฉัตรผมไม่ค่อยได้เห็น แต่ครั้งนี้เรามายกยอดฉัตรกันก็ถือว่าเป็นการมาร่วมบุญใหญ่กับท่านอาจารย์แล้วก็ทุกๆคนถือว่าเป็นบุญที่ดีมากๆครับ
จิตไหน
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี
มีอะไรเหรอครับ ไม่มีอะไรกัน สวัสดีครับ
ขึ้นไปถึงฝั่งนี่คืออากาศมันเย็นหรือไงคะ
อ๋อสูงมากครับ ผมก็กลัวความสูงด้วยครับ แต่เมื่อเป็นภาระหน้าที่ต้องไปครับ แล้วบอกด้วยว่าข้างบนสวยมากครับ มองจากบนโบสถ์แล้วมองไปจากข้างหลัง มองไปที่คำชะโนดก็สวยครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับมาเข้าโบสถ์มาไหว้พระนั่งสมาธิกันนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้สร้างสาธารณประโยชน์ให้กับสังคม แล้วก็ทั้งวัดทั้งวาทั้งโรงเรียนนะครับ ก็วันนี้ถือเป็นวันดีมากนะครับพี่เป็ดเนาะวันที่ 12 เดือน 12 ก็บารมีอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาจริงๆครับที่ได้มาวันนี้ครับนะครับ มีอะไรอีกไหมครับ
จบนะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ